สวัสดีค่ะทีมบียินดีให้บริการค่ะลูกค้ามีอะไรให้เราช่วยดูแลคะ
อ๋อวันนี้ค่ะจะมาดูตัวที่เป็นประกันควบการลงทุนนะคะพอดีเห็นมาจากในโฆษณา
ได้ค่ะดิฉันขออนุญาตแนะนำตัวนะคะชื่อนางสาวสุภัตราทวีสุขค่ะ เป็นเจ้าหน้าที่ส่งเสริมธุรกิจสาขานะคะเลขที่ใบอนุญาตกองทุนหนึ่งหนึ่งสี่สามหนึ่งศูนย์เลขที่ใบอนุญาตอ่าประกันชีวิตหกสองศูนย์สามศูนย์สองแปดหนึ่งค่ะ ก่อนอื่นขออนุญาตตรวจสอบตัวตนลูกค้านะคะวันนี้นำบัตรประชาชนมาไหมคะ
นำมา
ขอดูบัตรประชาชนหน่อยค่ะ ค่ะ ลูกค้าชื่อคุณ
ส้มค่ะ
คุณส้มนะคะ
ใช่
ก่อนอื่นขอสอบถามลูกค้าก่อนลูกค้าเคยซื้อกองทุนหรือว่าประกันมา บ้างหรือยังคะ
เคย เคยค่ะเคย
เคยแล้วใช่ไหมคะแต่ว่าสนใจเป็นตัว ประกันควบการลงทุนใช่ไหมคะอ่า
ใช่
ขออนุญาตอ่า แจ้งรายละเอียดสิทธิขั้นพื้นฐานของผู้บริโภคนะคะก็จะมีทั้งหมดสี่สิทธิ์สิทธิที่หนึ่งก็คือสิทธิที่จะได้รับข้อมูลที่ถูกต้องนะคะสิทธิที่สองคือสิทธิที่จะได้เลือกซื้อผลิตภัณฑ์และบริการเอ่ออย่างอิสระนะคะสิทธิที่สามก็คือสิทธิที่จะได้ร้องเรียนเพื่อความเป็นธรรมสิทธิที่สี่คือสิทธิที่จะได้รับพิจารณาค่าชดเชยเอ่อหากเกิดความเสียหายนะคะอันนี้ลูกค้าสามารถเอาไปดูได้นะ
อืม
ส่วนตัวประกันควบการลงทุนนะคะมันจะไม่ใช่เงินฝากนะคะตัวประกันกับตัว กองทุนนะคะของทีมวีก็จะมี เป็นตัวนี้นะคะชื่อว่า Flexi Life Protect สิบห้าทับห้า Unit Link นะคะตัวนี้จะเป็นประกันควบการลงทุนก็คือ รายละเอียดเบื้องต้นนะคะตัวตัวประกันควบการลงทุนตัวนี้ค่ะจะรับอายุรับประกันภัยอะค่ะจะอยู่ที่หนึ่งเดือนถึงหกสิบห้าปีระยะเวลาคุ้มครองจะอยู่ที่สิบห้าปีนะคะแล้วก็สามารถรับความคุ้มครองต่อเนื่องได้ทุกสิบห้าปีหรือสูงสุดไม่เกินเก้าสิบเก้าปีนะคะระยะเวลาชำระเบี้ยประกันภัยหลักจะอยู่ที่ห้าปีนะคะ ทุนประกันภัยจะเลือกได้ตั้งแต่ห้าเท่าถึงห้าสิบเท่านะคะ ของเบี้ยประกันภัยหลักรายปีทั้งนี้จะขึ้นอยู่กับอายุของผู้สมัครด้วยนะคะ เบี้ยประกันภัยหลักอะค่ะจะเริ่มต้นอยู่ที่หนึ่งแสนเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมพิเศษจะเริ่มต้นอยู่ที่ ห้าพัน บาทต่อครั้งนะคะ ส่วนเบี้ยประกันภัยเพิ่มเติมพิเศษอะค่ะมันจะมีค่าธรรมเนียมด้วยหากหากว่าลูกค้าซื้อ อืม แล้วก็ ประโยชน์ของกรมธรรม์นะคะ ในกรณีที่ครบสัญญาและกรมธรรม์มีผลบังคับจะรับมูลค่าซื้อคืนหน่วยลงทุนทั้งหมดนะคะแล้วก็กรณีเสียชีวิตระหว่างสัญญาจะรับทุนประกันรวมกับมูลค่าซื้อคืนหน่วยลงทุนทั้งหมดค่ะส่วนสิทธิทางภาษีนะคะจะสามารถลดหย่อนภาษีได้เพียงบางส่วนเฉพาะส่วนที่คุ้มครองชีวิตก็จะไม่รวมส่วนที่นำเอาไปลงทุนนะคะ โอเค อันนี้จะเป็นแบบให้ลูกค้าดูก่อน เดี๋ยวก่อนอื่นขออนุญาตลูกค้าประเมินความเสี่ยงเบื้องต้นก่อนนะคะลูกค้าประเมิน
ได้
รับความเสี่ยงได้มากน้อยเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
โอเค ระดับความเสี่ยงคะแนนที่ลูกค้าประเมินออกมาจะอยู่ที่ สามสิบสอง คะแนน ระดับความเสี่ยงอยู่ที่ สาม ระดับหนึ่ง อาจจะมี ห้า ระดับนะคะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ระดับความเสี่ยง สาม ก็คืออยู่ในระดับปานกลางนะคะ ความเสี่ยงในระดับนี้ค่ะ ก็จะมีกองทุน ที่ที่ มีระดับความเสี่ยงที่ เทียบเท่ากับความเสี่ยงที่ลูกค้ารับได้ก็คือระดับ ห้า ก็คือตราจะมีกองตราสารหนี้ที่ชื่อว่า กองทุน Global Income นะคะ เป็นกองทุนที่ลงทุนกับตราสารหนี้ทั่วโลกเลย กองนี้ก็จะเป็นความความเสี่ยงที่ระดับที่พอประมาณที่ลูกค้ารับได้นะคะ โอเค อันนี้ลูกค้าประเมินเสร็จแล้ว ต่อไปขออนุญาตสอบถามลูกค้าก่อนนะคะ ปกติลูกค้าค่ะ เก็บออมเงินเดือนละประมาณเท่าไหร่คะ
ประมาณสองหมื่นนะคะ
เดือนละประมาณ สองหมื่น อ่า ต่อปีจะอยู่ที่ประมาณ สองแสน กว่าบาทนะคะ เดี๋ยวขออนุญาต อ่า ปริ้นเอกสาร แบบประกันให้ลูกค้าดูเบื้องต้นก่อนนะคะ ถ้าปีละ อ่า อย่างเช่น สมมติว่าลูกค้าชำระเบี้ยปีละ สองแสน นะคะ อันนี้ให้ลูกค้าเอาไปดู ปีละ สองแสน อันนี้จะเป็นรายละเอียด อ่า ขออนุญาต แจ้งรายละเอียดของกรมธรรม์นะคะ อ่า ตัวนี้จะชื่อว่าประกัน Flexi Life Protect สิบห้าทับห้า Unit Link จะเป็นประกันควบการลงทุน ประกันไม่ใช่เงินฝากนะคะ แล้วก็ชำระเบี้ยทั้งหมด ห้า ปี คุ้มครอง สิบห้า ปี ปีแรกลูกค้าต้องชำระเป็นรายปีไปก่อนนะคะ สมมติว่าลูกค้าชำระเบี้ยรายปีปีละ สองแสน ปีละ สองแสน ค่าใช้จ่ายในการดำเนินการประกันภัยอะค่ะ จะอยู่ที่ปีแรกอะค่ะ มันจริงๆมันจะมี ห้า ปี ปีแรกจะอยู่ที่ แปดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ปีที่สองจะอยู่ที่ ห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ปีที่สาม สามเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ สี่เปอร์เซ็นต์ ปีที่สาม อ่า ปีที่ ปีที่สาม สามเปอร์เซ็นต์ ขอโทษนะคะ ปีที่สี่ก็จะ สามเปอร์เซ็นต์ ปีที่ห้า สามเปอร์เซ็นต์ ส่วนตั้งแต่ปีที่หกเป็นต้นไปจะไม่มีอ่าค่าใช้จ่ายในการดำเนินการประกันภัย แต่ว่าค่าธรรมเนียมในการบริหารกรมธรรม์ภัย กรมธรรม์นะคะจะคิดเป็นรายเดือน เดือนละ หนึ่งร้อยสิบห้า บาทนะคะ ส่วนจะมีอีกค่าการประกันภัยด้วยนะคะ ก็จะคิดเป็นรายเดือนเดือนละ ห้าร้อยแปดสิบสาม บาทนะคะ แล้วก็ตารางสุดท้ายจะเป็นมูลค่าเวนคืนกรมธรรม์นะคะ ในในการเวนเวนคืนกรมธรรม์นะคะ ลูกค้าจะไม่ได้รับเงินต้นทั้งหมดนะคะ จะได้รับแค่บางส่วนที่เป็นตัวเงินที่เป็นเป็นเงินที่เอาเอาไปลงทุน แล้วก็เป็นเป็นเงินที่ขายออกมา ตามมูลค่า เวนคืนณวันนั้นนะคะ ซึ่งถ้าลูกค้าเวนคืนนะคะ ลูกค้าจะเสีย ค่าเวนคืนกรมธรรม์ก็คือห้า ห้าร้อยบาทนะคะ ก็คือแต่ถ้าอยู่ในช่วงระยะฟรีฟรีลุกอ่ะสิบก็คือสิบห้าวันนะคะ โอเคอ่าหลังจากนั้นนะคะถ้าเกิดว่าปีที่สองลูกค้าอยากชำระเป็นรายเดือนก็ได้นะคะสามารถแบ่งจ่ายเป็นรายเดือนได้ตัวนี้จะมี non lapse guarantee ให้ก็คือถ้าลูกค้าชำระเบี้ยค่ะสองแสนอ่าติดต่อเนื่องกันเลยโดยที่ลูกค้าไม่หยุดชำระค่ะตัวนี้จะมี non lapse guarantee ให้ก็คือจะมีโบนัสอ่าสำหรับเบี้ยประกันภัยหลักให้ก็คือให้อ่าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ของเบี้ยประกันภัยหลักก็คือปีที่หกนะคะจะได้อยู่ที่สองหมื่นบาทนะคะโอเค อ่าตรงนี้ลูกค้ามีอ่าข้อไหนสงสัยอยากสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่นะคะเข้าใจค่ะ
อ่าตัวอ่ามูลค่ารับซื้อคืนแต่ระหว่างปีนะคะเดี๋ยวขออนุญาตบอกแจ้งเพิ่มเติมนะคะก็คือปีแรกค่ะในอัตราร้อยละของมูลค่าซื้อคืนหน่วยลงทุนน่ะจะอยู่ที่ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะปีที่สองจะอยู่ที่ สี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะถ้าเกิดว่าลูกค้าขายก่อนนะคะขายก่อนอ่าห้าปีส่วนปีที่สามจะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่สี่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ปีที่ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ตั้งแต่ปีที่หกขึ้นอ่าเป็นต้นไปอะค่ะจะไม่มีค่าธรรมเนียมนะคะในการอ่าอ่าซื้ออ่าขายมูลค่าซื้อคืนก่อนนะคะโอเคแล้วก็วันนี้ลูกค้าสนใจจะทำประกันควบการลงทุนตัวนี้เลยไหมคะ
สนใจค่ะทำเลย
ทำเลยใช่ไหมคะได้ค่ะอันนี้ขออนุญาตลูกค้านะคะนี่จะเป็นใบอ่าเอกสารยืนยันอ่าการนำเสนอข้อมูลนะคะเพื่อให้ลูกค้าได้รับข้อมูลอย่างครบถ้วนนะคะจะมีทั้งเป็นประกันแล้วก็เป็นอ่ากองทุนก็คือเดี๋ยวให้ลูกค้า checklist นะคะแล้วก็อ่าลงชื่อตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ่ะนี่ค่ะ
ตัวนี้ก็จะเป็นข้อมูลเกี่ยวกับกองทุนที่เอาไปลงนะคะ
อันนี้ให้กลับไปเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะอืมอันนี้ค่ะแล้วก็จะเป็นเอกสารทำ fact sheet นะคะให้ลูกค้ากลับไปด้วยนะคะทั้งหมดเลยนะคะ
ขอบคุณค่ะ
นี่บัตรประชาชนลูกค้านะคะคืนลูกค้ามีอะไรสอบถามเพิ่มเติมไหมคะ
ไม่ค่ะ
ขอขออนุญาตแจ้งอ่าอ่าอ่าข้อร้องเรียนนะคะเผื่อถ้าลูกค้ามีข้อสงสัยหรือว่าอยากจะมีอะไรสอบถามเพิ่มเติมก็สามารถเข้ามาที่สาขาได้หรือว่าโทรถามหนึ่งห้าห้าแปดได้หรือว่าในโบอ่าในเว็บไซต์อะค่ะก็คืออ่า ที เอ็ม บี แบงก์ ดอท คอม นะคะก็แล้วก็ต่อไปจะเป็น ขออนุญาตแป๊บนึงนะคะลูกค้า พี ดี ดี เหรอ นี่ไปแล้วอ่ะ เนี่ยเซ็นไปแล้ว เอกสารได้รับครบถ้วนแล้วนะคะลูกค้า จะมีเอกสารเอ่อ พี ดี พี เอ ด้วยนะคะ จะให้ลูกค้าเซ็นเอ่อเอกสาร พี ดี พี เอ คืออะไรก็คือเป็นหนังสืออะค่ะให้ความยินยอมเปิดเผยข้อมูลข้อมูลส่วนตัวของบุคคลนะคะ ก็คืออ่าถ้าเกิดว่าอ่าในอนาคตอนาคตข้างหน้าค่ะอ่า อ่าทางธนาคารมีอ่าสิทธิประโยชน์ต่างๆ หรือว่าข้อนำเสนอพิเศษเกี่ยวกับผลิตภัณฑ์นะคะจะสามารถโทรแจ้งไปที่ลูกค้าหรือว่านำเสนอลูกค้าได้ อันนี้ลูกค้าจะสามารถแจ้งยินยอมหรือไม่ยินยอมก็ได้นะคะอันนี้ขอลูกค้าลงชื่อหน่อยนะคะ ว่ายินยอมหรือไม่ยินยอมนะ
ได้
โอเค
เอาเป็นยินยอมไปแล้วกันนะ
ได้ค่ะ
นี่ค่ะ
วันนี้ลูกค้าทำประกันตัวประกันควบการลงทุนที่ไม่ใช่เงินฝากนะคะ ตัวนี้จะเอาไปลงทุนลูกค้า ยอมรับความเสี่ยง อของของตัวกองทุนได้ด้วยนะคะ เพราะว่าตัวนี้การลงทุนมันจะย่อมย่อมมีความเสี่ยงอยู่แล้ว ผลตอบแทนก็จะอยู่ขึ้นอยู่กับผลดำเนินการของกองแต่ละกองนะคะ วันนี้ลูกค้าทำประกัน ควบการลงทุน Flexi Life High หกสิบห้าทับห้าไปนะคะ เดี๋ยวเล่มกรมธรรม์จะส่งไปให้เดี๋ยวหลังจากนี้จะมี call back โทรไปแจ้งลูกค้าก่อนนะคะ ว่าลูกค้าได้รับเอกสารข้อมูลเพิ่มเติมครบถ้วนหรือเปล่าอย่างเงี้ยนะคะโอเค ตอนนี้เรียบร้อยค่ะ ไม่มีอะไรสอบถามเพิ่มเติมนะคะ ลูกค้า
ค่ะ
ค่ะขอบคุณที่มายินดีนะคะสวัสดีค่ะ
ขอบคุณค่ะ